ต่อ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  โอ้ยผานจะหัก โอ้ย ต่อฝังดินครับ เดี๋ยวมาเมืองว่าเสียออดเสียออกได้ปะ เพราะย่านผานงอเรื่องเป็นใบจัก ปัว เออต่อไง โอ้ผานงัดขึ้นเลยบ่ดุน ผานจีเบี้ยว โอ้ย เฮ็ดเป็นตัวทีบตัวเดียนได้ด้วยนี่ ผานไม่ใหม่เลยครับนี่ผมจะเอามาไถ มันละอยู่ได้ซ้ำนี่ ฮะ ให้ดอกครับต่อแก้ครับเอง เออมันจะออกว่าบาน ไปเกียร์อยู่ โอ้ยซาวันนี้บ่ขึ้นแล้ว มันมืนจิตม ต้องให้ว่าร้อยแปดคนเขาแผนกดันต่อ <laughs> ร้อยแปดร้อยแปด ร้อยแปดสิดันบ่เออ ร้อยแปดดันนี่ออกแล้วเนี่ย เออ ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่ครับสไตล์การขับรถแต่ละคนบ่คือกันนะครับ อันนี้สไตล์การขับรถแทรกเตอร์ได้ในแบบนี้ รถไถมันต้องกระแทกงัด อันนี้แบบรถแทรกเตอร์นะครับครับ คือ ซาซ่านี่ออกแน่นอน แต่ว่าใส่เวลาหน่อย เราจะเอาหางกอออกได้บัน ผมเดานะ ฮะของสีเดาถือบ่เด้อ โอ้ย เอ็มแปดหาค่าแล้วหุ่น เอ็มแปดหาค่าอยู่หุ่นครับ เอาออกวะ เรียบร้อยครับผม เอาเดี๋ยวไปมึงเอ็มแปดห้า ออกแล้วต่อ